สวัสดีค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 11 สุราษฎร์ธานี พาท่านผู้ชมมาที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ เราจะมาดูการดำเนินงานของเภสัชกรปฐมภูมิในเรื่องสมุนไพรใกล้บ้านช่วยชีวิตคุณได้ค่ะ สมุนไพรใกล้บ้านที่เติบโตอยู่ข้างริมรั้วมีชื่อว่ารางจืด สามารถลดความรุนแรงของพิษที่ได้รับเข้าไปได้นะคะ ติดตามเลยค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่ว่า มีตลาดนัดลูกกลับจากกรุงเทพก็อยากจะกิน แมงดาไข่แมงดายำนะ ก็เลยไปซื้อมาหนึ่งตัว แล้วก็มานั่งกินกัน ห้าหกคนนะหนึ่งตัวนั่นแหละ พอกินไปสักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็รู้สึกว่าลูกบอกว่าคันปาก ลิ้นชา แล้วก็มีอาการที่ว่า มือก็ชานะก็ พอเป็นเช่นนั้นก็คิดขึ้นได้ว่าน่าจะเป็นการเมาไข่แมงดาแล้ว ก็เลยไป หารางจืดเนี้ย คือมาคั้นเอาน้ำแล้วก็โดยที่ใช้น้ำซาวข้าวนะเป็นตัวช่วยก็ให้ลูกกินประมาณสัก ครึ่งแก้วแต่ตอนที่ว่าใบรางจืดนั้นก็ประมาณสัก15 ถึง 20 ใบนะแล้วก็มาบีบคั้นเอาน้ำแล้วก็ให้ลูกกินนะคือ ทั้ง 5-6 คนนะจะมีอาการคล้ายๆกันหมด แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ว่าไม่กิน ผมไม่กินเพราะเขาก็คิดว่าอาการจะไม่รุนแรงอะไรทำนองนั้นแหละ แต่หลังจากนั้นก็เห็นว่าอาการก็ ยังคงตัวนะก็เลยรีบพา ส่งโรงพยาบาลกันพอไปถึงก็ เข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ ลูกก็หลังจากนั้นแต่ละคนก็ เหมือนกับไม่ค่อยได้สติกัน แต่คนที่ว่าไม่ได้ทานรางจืด อาการรู้สึกว่าจะหนักหนักเรื่อยหนักเรื่อยนะจะแน่นจะ ชามือชาเท้าก้าวขาก็ไม่ค่อยออกนะจะยกจะอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ จะอาเจียนอะไรทำนองนั้นแหละมึนหัวเวียนหัวลักษณะนั้น
อาการเป็นพิษจากแมงดาทะเลขึ้นอยู่กับว่า จำนวน ที่เราได้รับสารพิษเข้าไปมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของแมงดาทะเล ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งที่เขาอยู่ อาจจะอยู่ ฤดูกาลไหนความเป็นพิษก็จะไม่เท่ากันปริมาณที่ รับประทาน คือถ้ารับประทานเยอะก็จะได้รับสารพิษเข้าไปมากโดยเฉพาะไข่เนี่ยจะมีปริมาณพิษมากกว่าตัวเนื้อนะคะทีนี้อาการเบื้องต้นของการได้รับพิษจากแมงดาทะเลเนี่ยเราก็จะมี มึนๆงงๆแล้วก็มีอาการชาบริเวณรอบปากลิ้น หรือ บางครั้งเนี่ยจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มมีอาการเบื้องต้นซึ่งมันอาจจะเกิดเร็ว ภายใน10นาทีถึง45นาทีแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะยาวนานถึง3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มมีอาการเบื้องต้นเนี่ยให้รับประทานสมุนไพรรางจืดเลย แล้วหลังจากนั้นก็รีบมาโรงพยาบาล ระหว่างเดินทางมาโรงพยาบาลเนี่ยถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงระหว่างนั้นเนี่ยก็แนะนำให้รับประทานรางจืดไปจนกว่าจะถึงโรงพยาบาลนะคะ แล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยรางจืดเองเนี่ยก็สามารถช่วยยับยั้งพิษของตัวแมงดาทะเลที่จะทำให้เกิด การอ่อนแรงของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อในการหายใจเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยถึง24ชั่วโมง และระหว่างนั้นอาจจะเกิดหยุดหายใจคือเริ่มหายใจลำบากเริ่มไม่มีแรงหายใจแล้วก็หยุดหายใจได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจว่า อย่างน้อยๆพอเรารับประทานไปแล้วยังไงก็ต้องกลับมาถึงโรงพยาบาลให้ได้เพราะว่าต้องคอยสังเกตอาการอย่างน้อยๆ24ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นการผสมผสานทางเลือก คือ การรักษาพิษจากแมงดาทะเลไม่มียาต้านพิษโดยเฉพาะ ทางการแพทย์สมัย ปัจจุบันคือ ไม่มีตัวใดแค่ประคับประคองอาการเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรรางจืดก็เป็นทางเลือก
ทางโรงพยาบาลชุมพรเองเนี่ยก็ได้ส่งเสริมให้ทุก โรงพยาบาลส่งเสริมทุกด้านบนนะคะมีรางจืดไว้ ที่ริมรั้วนะคะหรือว่าในที่ที่เข้าถึงได้ง่ายๆนะคะ และในส่วนของอสมเองเราก็สนับสนุนให้อสมไปปลูกที่บ้าน เพราะฉะนั้นการเข้าถึงรางจืดตอนนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่า เข้าถึงได้ง่ายขึ้นในการเข้าถึงยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็ ความรู้ที่ในการใช้รางจืดนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรกับการที่เราจะใช้ด้วยตนเองนะคะเพราะว่า ก็แค่เราเอาใบ 5-6 ใบนะคะมา ตำผสมน้ำข้าวแล้วดื่มนะคะแล้วก็ดื่มซ้ำได้ ทุกครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะถ้ายังไม่หาย สามารถดื่มได้เรื่อยๆจนกว่าที่เราจะหายดีนะคะการใช้รางจืดเนี่ยจะไม่เหมาะเลยสำหรับการที่ว่าอยู่ดีๆเรา รู้สึกว่าเรามีพิษขึ้นมาทั้งที่เราไม่ได้มีพิษอะไรแล้วเราไปกินอันนี้ไม่เหมาะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดแพ้หรือว่ามีพิษเข้ามาเนี่ย สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องรีบใช้รางจืดนะคะ แต่ว่ากินในระยะเวลาที่เหมาะสมหมายความว่า กินจนหายนั่นเองนะคะหายแล้วเนี่ยก็ หยุดได้นะคะไม่ต้องกินต่อเนื่องข้อมูลอันเนี้ย เรา อยากจะยืนยันว่าถ้าแพ้หรือมีพิษขึ้นมา ทันทีเนี่ยขอให้คิดถึงรางจืดก่อนนะคะ
ก็การดำเนินการในเรื่องนี้นะครับก็มีเป้าประสงค์หลัก ในเรื่องของการส่งเสริมพึ่งพาตนเองด้านสมุนไพรของประชาชนนะครับซึ่งเป็นภารกิจหลักอันหนึ่งของ เภสัชกรปฐมภูมินะครับซึ่งโรงพยาบาลเราก็จะเน้น ว่าการใช้ยาสมุนไพรที่ถูกต้องนะครับก็ต้องมีคำแนะนำจากเภสัชกรซึ่งเรามีเภสัชกรปฐมภูมิที่ไปทำงาน ด้านสมุนไพรนะครับในชุมชนนะครับใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็แนะนำเรื่องการใช้ได้อย่างดี นะครับ
จริงๆแล้วในเมืองไทยเราเนี่ยมีสมุนไพรดีๆนะคะเยอะแยะมากมายเลยมีของดีอยู่ในเมืองไทยเพราะว่าชุมพรเป็นจังหวัดที่ติดทะเลนะคะก็จะมีพิษที่เกิดจากพวกสัตว์ทะเลต่างๆที่ชาวบ้านเอามารับประทานนั้นก็มีโอกาสได้มีการนำเอาสมุนไพรรางจืดเนี่ยค่ะได้มาใช้กันจริงๆแล้วก็ได้ เห็นเคสเนี่ยหลายหลายเคสนะคะจนเกิดความมั่นใจว่าสมุนไพรรางจืดเนี่ยสามารถนำมาใช้ในการแก้พิษ ปัจจุบันทันด่วนที่เกิดชาวบ้านได้กินรับพิษ พวกสัตว์พิษมีพิษในทะเลเข้าไปนะโดยเฉพาะพวกตัวเหราที่เป็นที่นิยมกินกันด้วยความไม่รู้คิดว่าเป็นแมงดาทะเลที่รับประทานได้ อันนี้ก็อยากจะให้เสริมว่าสมุนไพรรางจืดเนี่ยใช้ได้จริง ประสบการณ์จริงๆในโรงพยาบาลชุมพรในหลายๆเคสทำให้ ทางเภสัชเราเนี่ยอยากจะให้มีการเผยแพร่ในเรื่องของการใช้รางจืดเนี่ยไปให้รู้กันให้กว้างให้มีการเข้าถึงชาวบ้านสามารถนำมาใช้ในการรักษาได้เองในเป็นเบื้องต้นก่อนที่จะมาโรงพยาบาลนะคะ
ทางโรงพยาบาลนะครับเราก็มี นโยบายที่จะสนับสนุนนะครับในเรื่องของการ พึ่งตนเองของชาวบ้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ยาสมุนไพรที่เป็นพื้นบ้านทั้งหลายนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการทำ วิจัยในเชิงของชาวบ้านนะครับแล้วก็การส่งเสริม การปลูกนะครับส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรให้อย่างถูกวิธีนะครับเพื่อเน้นให้ ชาวบ้านนะครับสามารถดูแล เบื้องต้นนะครับ ในโรคหลายๆอย่างก่อนที่มาถึงโรงพยาบาลได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นนโยบายหนึ่งของโรงพยาบาล
อันเหราคือแมงดาถ้วยมีพิษ กินเพียงนิดชีวิตแทบอาสัญ เริ่มชาปากชามือต่อเนื่องกัน พิษเฉียบพลันตัวอ่อนแรงไม่แหลงไร หากเป็นมากหายใจเป็นอัมพาต ในตาขาดสนองแสงกลอกไม่ไหว กลืนลำบากความดันต่ำหยุดหายใจ กาลต่อไปใจหยุดเต้นเป็นฉับพลัน เมื่อเริ่มเป็นเห็นคุณค่าในรางจืด อย่ามัวอืดชักช้าเดี๋ยวอาสัญ รางจืด1 กำตำน้ำซาวข้าวทัน ดื่มโดยพลันซ้ำได้ทุกครึ่งชั่วโมง พาคนไข้จรลีER ด่วน อย่าลืมชวนยารางจืดไปด้วยนั่น เผื่อใส่ทิ้วต้องฝีดยาช่วยชีวัน มหัศจรรย์สมุนไพรของไทยเอ่ย